ก็เหลือไม่ถึง 4 ชั่วโมงแล้วนะเด็กผี สำหรับเกม FA ครับรอบ 3 ที่ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราจะต้องออกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ในช่วงเวลา 4 ทุ่มตรง สุดๆไปเลย มีตั้ง 64 ทีม ไอ้คนจับมึงก็มือดีเหลือเกิน มึงก็จับเจอทีมใหญ่ซะอย่างนั้น แล้วรู้ใช่ไหมว่าถ้าคืนนี้เราแพ้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ลิเวอร์พูลเมื่อคืนชนะ 4-0 เชลซีเมื่อคืนชนะ 5-0 ส่วนแมนซิตี้เนี่ยไม่รู้ไปโกรธใครมาชนะไป 8-0 ดีนะจบ 8 ถ้าจบ 7 พวกเราโดนอีกนะ อุตส่าห์แบบ มีตั้ง 64 ทีมอุตส่าห์เป็นรอบแรกที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกได้ลงสนามใน FA ครับมึงก็มือดีจับทีมพรีเมียร์ลีกชนกันอีก แล้วเจออาร์เซนอลด้วยอาร์เซนอลเขาเพิ่งแพ้นิวคาสเซิลมาใช่ไหม ในไอ้รอบรองคาราบาวครับทีนี้เขาก็อยากจะกลับมามีผลงานที่ดีแล้วเล่นในบ้านเจอเรา เอาจริงๆมันก็เพิ่งดีไอ้นัดเจอลิเวอร์พูลซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ฟอร์มดีๆในแดงเดือดของแมนยูเนี่ยมันจะต่อยอดในค่ำคืนนี้ได้หรือเปล่า มันจะยังวิ่งสู้ฟัดมันจะยังเล่นกัน ดูมุ่งมั่นดูแข็งขันดูแบบมีหือมีอือตอบโต้ทีมเจ้าบ้านเขาได้เหมือนแดงเดือดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แล้วสิ่งที่เด็กผีต้องกังวลกันต่อก็คือ เรื่องลูกตั้งเตะ โดยเฉพาะลูกเตะมุมของอาร์เซนอลเกมที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเราโดนไป2ประตูเลยนะจากลูกเตะมุม แล้วก็เกือบจะโดนอีกหลายรอบแล้วหลังจากนั้นเราก็แบบเสียประตูจากเตะมุมเต็มไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้ ได้ซ้อมกันมา1อาทิตย์เต็มๆมันต้องมีการซ้อมลูกตั้งเตะบ้างแหละอโมริมกับลูกทีมอ่ะ ก็ขอให้มีสมาธินะ มุ่งมั่นตั้งใจเล่นให้ได้เหมือนเกมแดงเดือดก็จะดีมากสำหรับเด็กผี อย่าลืมนี่คืนวันอาทิตย์ เตะเสร็จปุ๊บนอนตื่นเช้าไปทำงาน ถ้าชนะมันก็ดีแต่ถ้าแพ้ตกรอบขึ้นมาวันจันทร์โอ้โห ยาวๆเลยโดนล้อไปอีก1อาทิตย์ส่วนคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ย ก่อนเกมรูเบนอาโมริมเขาก็พูดชัดเจนแล้วว่าคืนนี้เขาจะให้อัลไทบายินเดียได้ลงสนามเฝ้าเสาแทนอังเดโอนาน่านะ ส่วนกองหลัง พี่อ้นก็ยังเชื่อว่าแฮร์รี่แม็กควายต้องได้ลง ลิซานโดมาร์ติเนสต้องได้ลง ส่วน อีกคนนึงจะเป็นเลนี่โยโรหรือว่ามาไทเดลิกก็ไม่ติดแต่ถ้าให้เดาเอาโยโรลงก็ดีนะเพราะน้องมันสูงไงจะได้แบบเอามาเล่นลูกตั้งเตะช่วยป้องกันช่วยหม่งอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนแดนกลางเอาวิงแบ็กก่อนมาสราอุย วิงแบ็คขวายาวๆไป ส่วนซ้ายก็ตามนั้นเลยของดีจากโปรตุเกสดิโอโก้ดาโลซึ่งคืนนี้จะดีเหมือนแดงเดือดหรือเปล่า เราก็ต้องไปลุ้นกันอีกรอบ ตรงกลางคอบบี้เมนูกับอูกาเต้มันเล่นกันเข้าขากันดี แดงเดือดก็ทำหน้าที่ได้โอเค เพราะฉะนั้นก็ลงต่อเนื่องไปได้พักมาเต็มๆ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ส่วนแนวรุกบรูโน่ เฟร์นันเดส กัปตันทีมยังไงก็ต้องลง คืนนี้ขออย่างเดียวมีสมาธิอย่าขี้บ่นอย่าขี้โวยวายและเดี๋ยวผลงานมันก็จะดีเอง อามัดเดียโลเพิ่งต่อสัญญากับแมนยูไป ฟอร์มก็ดีวันดีคืน กลายเป็นตัวหลักในยุคอโมริมแล้วก็ลงกันต่อเนื่อง กองหน้าก็ลาสมูทฮอยลุนกันต่อไปเนาะ ถ้าไม่ลาสมูทฮอยลุนมันก็ต้องโจชัวเซิร์กซี่อ่ะซึ่งเอาฮอยลุนดีกว่า น่าจะมีลุ้นในการทำประตูได้บ้าง แต่ก็ขออย่างเดียว ช่วยวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษ รอบอลเปิดของเพื่อนร่วมทีมบ้าง แล้วก็เวลาพิงเขาอะอย่าไปพิงเยอะ มึงพิงแล้วมึงไม่ได้บอลเลยนะ ไม่ต้องพิงมาก ไม่ต้อง skinship มาก you know ก็ถือว่าได้ลุ้นนะสำหรับเด็กผีในค่ำคืนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบลงแบบไหน แต่ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมแดงเดือด เราได้ซ้อมเยอะ เฮ้ย มันเริ่มที่จะเข้าใจวิธีการเล่นของอโมริมแล้วนะ นักเตะในทีม แล้วหลังจบแดงเดือด เราก็ได้ซ้อมเยอะอีกเช่นกัน พักมาเต็มๆ 1 อาทิตย์ พักเยอะกว่าอาร์เซนอลซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าในค่ำคืนนี้ นักเตะจะมุ่งมั่นตั้งใจวิ่งสู้ฟัดตลอด 90 นาที อย่าไปต้องไปต่อเวลา อย่าต้องไปเตะจุดโทษเลย ให้มันจบๆแบบนี้แหละ จะจบแบบไหน ขออย่างเดียว ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อสโมสร เพื่อแฟนบอลที่เขาดูในสนาม แล้วก็ดูทีวีอยู่ที่บ้านแค่นั้นเลย เด็กผีคิดเห็นยังไง คืนนี้แมนยูจะรอดหรือว่าจะร่วง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วย